สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับหลอนพาไปเช่นเคยครับแล้วก็เรื่องที่ผมนำมาเล่าในคลิปคลิปนี้ชื่อว่าโลกใต้น้ำของคุณโจหลุยครับ ต้องบอกก่อนนะว่าคุณโจเนี่ย เขาเป็นนักประดาน้ำครับนักประดาน้ำอาสากู้ภัยและมีหน้าที่ในการดำน้ำหาวัตถุต้องสงสัยหรือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยร้องขอมาครับแต่จุดประสงค์ของการดำน้ำของคุณโจก็คือหาร่างผู้เสียชีวิต เขาต้องการให้ญาติเนี่ยเจอร่างของผู้เสียชีวิตแบบไม่บวมน้ำจนจำไม่ได้ครับและเมื่อประมาณหลายอาทิตย์ก่อนทีมของคุณโจเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีผู้สูญหายใต้น้ำครับแล้วก็มีมากกว่าหนึ่งคนด้วย และทีมของคุณโจก็เลยเดินทางไปช่วยเหลือครับตอนนั้นทีมของคุณโจเนี่ยไปด้วยกันสี่คนรวมคุณโจ และหนึ่งคนในทีมเนี่ยคุณโจจะเรียกว่าอาจารย์ เพราะเขาเป็นคนที่มีเซนส์ในตัวครับพอไปถึงก็สอบถามข้อมูลกันเบื้องต้น มีเด็กผู้หญิงสองคนห้าขวบกับหกขวบครับลงไปเล่นน้ำกับคุณยายและคุณยายแกเนี่ยว่ายน้ำเข้าฝั่งไม่ไหว แล้วก็ไม่ทราบว่าน้องเนี่ยหลุดจมตอนไหนด้วยซึ่งหายไปตั้งแต่บ่ายสองแล้ว ทีมคุณโจก็เลยวางแผนการลงไปหาครับเพราะว่าสภาวะใต้น้ำเนี่ยการมองเห็นจะเป็นศูนย์ต้องใช้มือเนี่ยควานหาอย่างเดียว แล้วก็จะพกแค่มีดนะครับสำหรับดำน้ำเนี่ยเอาไว้ตัดเบ็ดตัดแหต่างๆแล้วก็มีไฟฉาย ก่อนลงไปทีมคุณโจเนี่ยก็ให้คนที่เรียกว่าอาจารย์เนี่ยไปจุดธูปบอกกล่าวอะไรก่อน ตอนที่อาจารย์ไปจุดธูปคุณโจก็มองไปรอบๆครับแล้วก็เห็นว่ามีเด็กกลุ่มหนึ่งมายืนมุงดูอยู่ในกลุ่มของชาวบ้านตอนนั้นคุณโจยังคิดในใจว่าทำไมเขาไม่กันเด็กๆออกไปเพราะว่ากลัวจะมีเหตุซ้ำซ้อนครับเลยไปแจ้งให้คนอื่นๆเนี่ยให้กันเด็กเอาไว้ แล้วทีมของคุณโจเนี่ยก็ลงไปดำน้ำตามแผนที่ลงเอาไว้กับทีม ซึ่งในพื้นที่เนี่ยก็มีประมาณ เจ็ดแปด คน คุณโจก็ทำการค้นหาไปสักพักครับคุณโจเนี่ยก็ไปจับจับไปเจอท่อนไม้ท่อนหนึ่งและตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นเรือครับที่มาจมก่อนแล้ว เพราะอย่างที่บอกก็คือใต้น้ำเนี่ยเขาจะมองไม่เห็นอะไรได้แค่ควานหาเท่านั้นคุณโจก็ข้ามท่อนไม้ท่อนนั้นไปครับแล้วทีนี้ ในทีมเนี่ยเขาก็มีการส่งสัญญาณเชือกว่าเจออะไรบางอย่างคุณโจก็เลยไปรวมกับทีมที่เขากระตุกเชือกแล้วคุณโจเนี่ยก็ไปเจอกับศพครับศพของน้องคนแรกอายุหกขวบ ก็เอาศพเนี่ยไปไว้ที่ริมตลิ่ง แล้วก็ดำลงไปทำการค้นหาอีกครั้ง สักพักก็เจอร่างน้องห้าขวบคนที่สองก็ยกขึ้นมาครับ และทางทีมของคุณโจเนี่ยก็ขึ้นไปเก็บอุปกรณ์ ทีนี้คุณโจก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับอาจารย์ อาจารย์ก็เล่าว่าในช่วงที่เขาจุดธูปทำพิธีเนี่ยเขาได้ยินเสียงในหูว่า ไม่ใช่เรื่องของมึงอย่ามาเสือก แล้วอาจารย์เนี่ยเขาก็เห็นว่ามีผู้หญิงร่างใหญ่มากๆยืนคล่อมแม่น้ำเอาไว้ คุณโจก็เลยเล่าว่า ตอนที่เขาลงไปเนี่ย ควานเจอท่อนไม้ท่อนหนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเรือหรือว่าอะไรอาจารย์ก็พูดว่า น่าจะเป็นต้นตะเคียนหรือเปล่าเพราะผู้หญิงที่เขาเห็นเนี่ยลักษณะเหมือนเจ้าแม่ตะเคียนอยู่นะ แต่คุณโจกับอาจารย์เนี่ยก็จบบทสนทนาลงครับก่อนจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาชันสูตรศพ จังหวะที่เขาเปิดหน้าห่อศพเนี่ยคุณโจก็ตกใจเพราะว่าหน้าของเด็กสองคนนั้นเหมือนกับเด็กที่คุณโจเห็นอยู่ในกลุ่มของชาวบ้านเลย แต่เขาคิดว่าน้องคงอยากมาบอกแหละว่าอยากให้เจอร่างคุณโจได้แต่คิดในใจนะครับว่าขอให้น้องเขาเนี่ยไปดี หลังจากนั้นคุณโจก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติครับจนไม่กี่วันต่อมาทีมของคุณโจเนี่ยก็รับสายแปลกๆประมาณว่า โทรมาจาก พื้นที่ที่มีน้องจมน้ำแล้วก็บอกว่าอยากให้ทีมของคุณโจเนี่ยกลับไปดำเอาต้นตะเคียนขึ้นมาครับเพราะมีคนไปบนเอาไว้ว่าถ้าไปเจอร่างของเด็กเนี่ย จะเอาต้นตะเคียนขึ้นมาด้วย แต่ทีมของคุณโจก็ปฏิเสธไปนะครับตอนแรก เพราะว่าเป็นงานคนละแบบกันแล้วก็บอกไปว่าให้เขาเนี่ยไปประสานงานกับอีกหน่วยงานหนึ่งดีกว่า แต่ปลายสายเขาก็ตอบกลับมาเลยครับว่าเขาประสานไปแล้วแต่หน่วยงานอื่นเนี่ยไม่เจอต้นไม้ตามที่คุณโจควานหาเจอเลย ญาติของเด็กเขาก็เลยอยากให้ทีมคุณโจเนี่ยไป ทีมของคุณโจก็เลยมาตกลงกันครับแล้วก็เลือกวันเดินทางออกไปค้นหา ตอนที่ลงไปค้นหากันเนี่ยก็หาอยู่นานครับ จนไปเจอกับแง่งของไม้ที่มันโผล่พ้นมาจากโคลนมานิดเดียวทีมคุณโจก็มาร์กจุดเอาไว้ แล้วก็หาวิธีเอาขึ้น จากนั้นก็เอารถแมคโครมาครับแล้วก็เอาเชือกเนี่ยไปมัดปลาย แล้วก็ยกขึ้น พอทำไปแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถสู้กับกระแสน้ำได้ครับทุกคนก็เลยมารวมตัวกันที่ผิวน้ำก่อน และคนในทีมที่คุณโจเรียกว่าอาจารย์เนี่ยแกเนี่ยเป็นคนสุดท้ายที่กำลังขึ้นมาจากน้ำจู่ๆแกก็ตะโกนขึ้นมาว่าช่วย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 ดึงมือหน่อย ทุกคนที่ได้ยินเนี่ยก็ไปดึงมือแกขึ้นมาครับ พอขึ้นมารวมตัวกันเนี่ยก็ลงความเห็นว่าไม่สามารถเอาต้นตะเคียนขึ้นมาได้เพราะว่าต้นเนี่ยมันอยู่ในโคลนทรายใต้น้ำเยอะเกินไป ภารกิจวันนั้นมันก็ล้มเหลวไปครับอาจารย์เขาก็เลยพูดว่า จำได้ไหมที่เรามาหาศพวันแรกอะแล้วก็เจอผู้หญิงคล่อมแอ่งน้ำอยู่อาจารย์น่ะคิดว่าไม่น่าจะใช่แม่ตะเคียนนะ แต่มันคือผีพายน้ำ แล้วเมื่อกี้ที่อาจารย์ตะโกนให้ช่วยด้วยช่วยด้วยเนี่ย แกเห็นพายน้ำสองตนครับพุ่งมาหาแก จนแกเนี่ยเกือบจะหลุดออกจากเชือกเลย แล้วที่ที่ตรงนั้นเนี่ยมันแรงมากๆครับ ถึงวันที่คุณโจอ่ะมาเล่ายังเอาต้นตะเคียนอ่ะขึ้นมาไม่สำเร็จเลยนะครับ ซึ่งคุณโจเองเนี่ยก็คิดว่าน่าจะต้องมีโอกาสกลับไปงมต้นตะเคียนนี้อีกครั้งในอนาคต และเรื่องของคุณโจก็จบลงเท่านี้ครับ เรื่องโลกใต้น้ำของคุณโจเนี่ย คุณโจโทรมาเล่าที่รายการของ The Ghost Radio ครับ ออกอากาศเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกแนวหนึ่งนะครับ และแน่นอน ผมแปะลิงก์ต้นฉบับที่คุณโจโทรมาเล่าในรายการเนี่ย เอาไว้ที่ description นะครับ เพื่อนๆสามารถกลับไปรับฟังกันได้ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ